เอา มานี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้นี่ครับ ผมจะพาถอด เปลี่ยนซีลโช้คหน้า KSR นะครับ ลูกค้าเอามาจอดหลายวันแล้ว ทีนี้ผมจะเร่งงาน ผมจะไปต่างจังหวัดนะครับ รอบนี้น่าจะไปหลายวันหน่อย นะครับ เดี๋ยวจะพาถอดเปลี่ยนซีลโช้ค KSR นะครับ เทคเทคนิคในการถอด เอาออกจากตัวรถ ทุกคนน่าจะพอถอดกันได้อยู่นะครับ แต่ เนี่ยครับ นี่วิธีการถอด เนี่ยครับ ถอดหัวโช้คมันต้องถอดยังไง นะครับ หกเหลี่ยมมันค่อนข้างที่จะใช้เบอร์ใหญ่พอสมควร จะไม่เหมือน เอ็ม เอส เอ็กซ์ จะไม่เหมือน Zoomer X นะครับ เดี๋ยวจะลองวัดดูว่ามันใช้หกเหลี่ยมเบอร์อะไร นะครับ เมื่อกี้ อุ้ย เมื่อกี้ผมถือ <coughs> ผมแบกโช้คไปทั้งต้นเลย นะครับ ไปซื้อนะครับ ร้านขายอุปกรณ์ เครื่องมือช่างปิดนะครับ ว่าจะไปซื้อหกเหลี่ยม นะครับ เบอร์สิบเจ็ด จุดสองครับ สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ ไม่มีครับ ร้านปิดก็เลยหาซื้อไม่ได้ พอดีก็เลยไป พึ่งใบบุญรุ่นพี่ที่ทำโรงกลึงนะครับ ขอยืมแกมา ใช้งานก่อนนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ ซ่อมกันสักเท่าไหร่ รถพวกนี้มันค่อนข้างที่จะรื้อยาก แล้วก็ใช้เวลา นะครับ มา เดี๋ยวเรามาถอดกัน นะครับ ค่อยๆถอดออก เนี่ยครับ ออกแล้ว วิธีการถอดถอดยังไง วิธีการเติมเติมยังไงนะครับ น้ำมัน เนี่ยครับ อ่ะพี่ถ่าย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  ถ่ายถ่ายนี่ ถ่ายนี่ อ้อมมาอยู่ฝั่งนู้น มันถึงจะย้อนแสง ไปนู้น มันถึงจะบ่ย้อนแสง โอ้ นี่มาฝั่งนี้ เบาๆ ครับ ออกมาแล้ว มันจะเป็นวาล์วในลักษณะนี้ครับ เวลาเราถอด เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่ามันจะถอดตัวไหนบ้าง น่าจะยากเอาเรื่องอยู่เคยถอดนานแล้วจำไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยๆศึกษากัน เห็นเห็นไหมเอาเข้ามาอีก
เห็นอยู่
นิ่งๆเนอะ นะครับ วันนี้วันหยุดมีคนมาถือขา กล้องให้ นี่เราต้องถอดอันนี้ออกก่อน จักว่าถอดยังไงเด้อไม่จำไม่ได้แล้ว เนี่ยครับ คีมล็อกจับก็ได้ แล้วเราก็คลายตัวนี้ออก เนี่ยครับ มันเห็นไหม
เห็น
อ่า ต้องไปเอาใบเลื่อยก่อน หลังจากที่เราถอดวาล์วตัวเมื่อกี้ออกนะครับ ไปไหนอีกวะ นี่ครับ งัดเอาซีลออก แล้วก็ แงะเอากิ๊บล็อกซีลโชคออก
มองไม่เห็นเข้าไปอีก
เห็นไหม
บี้หันหัวโชกเข้าไปอีกเออนั่นแหละ
นี่ครับแงะเอากิ๊บล็อกซีลขึ้น ปึ๊บ ออกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ กระตุกในลักษณะนี้ออกเลย นะครับกระตุกแบบเมื่อกี้ที่ผมพากระตุกนะครับ กระตุกปึ้งปึ้งปึ้งออกเลยนะครับแล้วทีนี้มันก็จะมีแต่แกนเปล่าๆแบบนี้ ออกมานะครับแต่มันจะยุ่งยากตอนที่เรา ประกอบซีลนะครับยากมาก นะครับเพราะว่าเราต้องมีตัวตีซีลนะครับนี่ นี่ครับเราต้องเอา เราต้องเอาปลอกนี้ออกให้ได้ก่อนนะครับ เอาลงอีกพี่เอาลงเลย นี่ครับ ต้องหารอยต่อ นี่จะมีแหวน แล้วก็จะมีซีล นะครับทฤษฎีในการถอดให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปประกอบอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นคลิปถอดประกอบถอดโช้ค KSR นะครับ เดี๋ยวจะลองพยายาม เอาปลอกนี้ออกก่อน เอาตัวบนออกครับ ใช้เวลาค่อนข้างจะเมิน ประมาณสามปีถึงจะถอดได้ แล้วก็ดึงอันนี้ออก ดึงออกแล้วเราก็เรียงไว้ให้ดีนะ ประกอบไม่ถูกเป็นเรื่องเลยนะเอาออกแล้วอ่ะ นี่อ่าแล้วเราก็เรียงไว้ นะครับ แล้วเราก็ ดึงดึงแหวนรองตัวใหญ่นี้ออก นะครับแล้วก็เอาซีลโช้คออก นะครับนี่เสร็จแล้ว ทีนี้เราก่อนที่เราจะใส่เราก็เอาเทปพันเกลียวหรืออะไรก็ได้ มา มาพันมารัด ตรงบ่าเหล็กตัวเนี้ย เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะป้องกัน การเกิดความเสียหายจากซีลตัวใหม่ที่เราใส่เข้าไป เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ล้าง ทำความสะอาด ให้เรียบร้อยนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เคลียร์ชิ้นงานให้มันสะอาดนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนซีลเราก็ดูด้วยว่าตรงที่มันขึ้นลงเนี่ย แกนเนี่ยมันเป็นตามดหรือเปล่านะครับแกนเป็นตามดหรือเปล่า นี่เห็นไหม มีไหมเอาผ้าเช็ดออกล้างวาล์วให้ดีนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ดูอีกสักอันไหม
ดูเลย มองไม่เห็นเห็นไม่ชัด เมื่อกี้
ถอดน็อตครับ ลงมาอีก เอา ถอด นี่ครับ ระวังน้ำมันหก ถอดถอดตัวนี้ออก นี่เบื้องต้นเราต้องถอดหกเหลี่ยมนี้ออกก่อน นี่ครับ นี่แล้วเราก็ดันนี้ขึ้น ดันขึ้น แล้วเราก็หาอะไรก็ได้ที่มันพอดีรูเนี่ย มา มาขัดรูไว้ ถ้ามันแน่นมันก็จะลำบากนะ ขัดอยู่วะ ไม่ได้ครับน่าจะต้องเป็นคีมล็อกเหมือนเมื่อเดิม เมื่อเที่ยวที่แล้ว ปึ๊บ เอา ปึ๊บ ปึ๊บ เทน้ำมันออก เนี่ยตัวนี้ออกปุ๊บ แล้วก็เอาซีล ตัวล็อกซีลโชคออกปุ๊บ นี่ครับ แล้วก็ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม แยกข้างเด้อ เปลเมกิกมา ปากกาเมกิกมา อันนี้ข้างไหนเนี่ย อันนี้ข้างซ้าย แยกข้างครับ ทำไมต้องแยกข้าง เพราะว่าเกิดว่ารถมันชน มันเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ย แกนมันคดมันอะไร เราจะได้ เราไม่รู้ไง ทีนี้ปัญหาคือใส่แล้วเด้งบ้างไม่เด้งบ้าง เรื่องใหญ่นะครับ คือเราต้องแยกข้าง อาร์ แอล นะ ถ้าจะให้ดีต้องแยกนะครับ นะเอาเดี๋ยวอันนี้เอาไว้นี่ก่อน อึ๊บ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนอุปกรณ์มันเนี่ย เราเราจะยังไงก็ได้ แต่กระบอกเนี่ยต้องแยก เห็นไหม เนี่ยครับ เอาให้เห็น เห็นรอยต่อตรงนี้ไหม นี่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  ใช้ไปเรื่อยอย่างเงี้ย นี่ครับ นี่ค่อยๆดันขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ปึ๊บ อืม แล้วเราก็เอามา ค่อยๆ ดันมันออก ปึ๊บ วาง นี่อีกอันนึง อันนี้ก็ดึงขึ้น วืด แล้วก็วาง แล้วก็แหวน แล้วก็ซีลโชค เสร็จแล้วครับ สำหรับการ รื้อแกนโชค เปลี่ยนซีล KSR นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปรื้ออย่างเดียวนะครับ ทฤษฎีในการประกอบนี่ดูจากภาพหน้าปกคลิปเลยนะครับ ว่าอะไรอยู่ยังไงนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นองค์ความรู้นะครับ กับการถอดอุปกรณ์ภายในโชค KSR นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ